ก็คือลูกค้าสามารถสั่งได้
ครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ
แล้วก็ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะปิงปิงก็คือโอนจริงส่งจริงนะ
ขอ ส่งจริงครับผมก็เนี่ยฮะสองท่าน
อ๋อครับผม
สองที่สองจังหวัด
ครับผมอันนี้ส่งไปจังหวัดไหนบ้างครับดูคร่าวๆได้ครับ
อันนี้ไปพัทลุงนี่ลูกค้าเก่า
อ๋อครับก็คือลูกค้าเก่าก็คือซื้อขายกันประจำอยู่แล้วนะ
ครับ ครับผมก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วทั้งสองเจ้าเลย
อ๋อครับผม ครับผมอันนี้ก็คือการ
ส่วนเป็นตัวนี้ก็เป็น TD 1800
อืม
TD 1800ตัวนี้ก็ส่งกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับก็คือทั่วประเทศดีกว่าเนาะ
ครับก็ ใช่ฮะ
ก็คือเราติดต่อกัน ครับผมก็สวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่ ตลาดบ้านหม้อนะครับ มาที่ร้านPingPingSound นะครับเป็นร้านขาย power amp นะครับผม power amp ประกอบเดี๋ยววันนี้มีอะไรให้คุณปิงปิงแนะนำนะครับสวัสดีครับคุณปิงปิงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มีอะไรเอ่ยมีอะไรมา
อ๋อพอดีว่าทำคลิปอันนี้ฮะ
อ๋อ
ปีคอสามทาง
อ๋อครับผม
ก็ลองเอามาทำแบบคลิปรีวิวมาให้พวกพี่ๆเขานะเขาได้ชมกันว่า
อ๋ออันนี้เป็น
เป็นปีคอสามทาง
ปีคอร์สสามทางนะครับ
แต่ผมเอามาเล่นสองทาง
อืม
คือมีลูกค้าเขาสงสัยว่าของงาน
คือจริง
Thunder Sound เนี่ยปีคอสามทางตัวเนี้ยเล่นสองทางได้ไหม
ๆอ๋อ
ผมก็เลยลองมาทำ
อืม
ให้ดูกันให้ชมกันครับ
ครับผม อันนี้คือเป็นปีคอร์สสามทางต้องบอก
ใช่เป็นปีคอสามทางแยกอิสระงาน Thunder Sound ครับ
อื ม คือสามทางกับสองทางนี่มันแตกต่างยังไงครับคุณปิงปิง
สองทางกลางกับแหลมจะรวมกัน
อืม
สามทางกลางกับแหลมจะแยกเลย
อ๋ออันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ
ครับผม ข้อแตกต่างและ
ครับผมแล้วก็คือวันนี้จะเอามาใช้ในแบบสองทางดู
ใช่
อ๋อมีคล้ายๆว่ามีลูกค้าสอบถามมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยทำคลิปมาให้ชมกัน
ครับผม อ๋อครับผมว่า
ว่าเล่นสองทางได้ไหมครับ
<laughs> ครับผม ก็คือต้องพ่วงตัวไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น power TD 1800ทั้งสองแท่นเลย
ครับผม
ทั้งสองแท่นเลย
TD 1800นะครับราคาเท่าไหร่ครับคุณวัดตัวนี้เอ้ยคุณ
TD 1800ตัวนี้ราคาอยู่ 6,900 ครับ
6,900นะครับอันนี้ก็จะเป็นสามทางนะครับ
ครับ สามทาง แต่เอามาเล่นสองนะ
อ๋ออันนี้
ทำความเข้าใจกันก่อน
อ๋อครับผม
ตัวนี้ขับกลางแหลมตัวนี้ขับเบส
อืม ตัวนี้นะครับ
ครับตัวล่างขับเบสครับตัวบนขับกลางแหลม
ครับผม
ครับ ก็ใช้ปีคอสามทางแต่เอามาเล่นสองทาง
แต่เอามาเล่นสองทางนะครับอันนี้คือจะลองดูว่ามันได้ยังไงนะครับ
ครับ นะฮะมาทำให้ดูกันว่า เล่นได้ เล่นได้เหมือนกัน
อ๋อได้
ครับ
คือ
มันเพราะว่าเขาเรียกว่า pre cross แยกอิสระ มันทำได้หมดเลย
อืม อืม
ครับ
ก็อันนี้ก็คือข้อดีนะครับข้อดีตัวนี้เท่าไหร่ครับถ้าซื้ออย่างแยกอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือ
สามทาง
ถ้า3ทางเฉพาะ pre cross 3ทางก็ราคาอยู่ 3,800 ครับ
ครับผมอันนี้ก็
3,800
ยังไงสนใจก็สอบถามคุณปิงปิงนะครับ เรื่อง power แล้วก็ pre cross นะครับ อันนี้ก็คือต่อตัวไหนบ้างครับตู้ลำโพงกี่
ก็ชุดนี้เลยฮะ
ทั้งชุดนะครับผมทั้งชุด
ก็ชุดนี้เลยทั้งชุดนี้เลยก็มีกลางแหลม12นิ้ว
อ๋อ ครับผม
4ใบ
อืม
เบส15นิ้ว4ใบ
ครับผมอันนี้นะครับก็คือ
ครับ ก็ชุดนี้เขาเรียกว่า4x4
อ๋อ
4x4
อืม
ครับ
แล้ว4x4นี่คือเขานับดอกหรือนับตู้ครับคุณ
นับตู้
นับตู้นะ
ก็เบส4กลาง4
<laughs> บางคนมีคนถามว่ามันนับดอกหรือนับตู้ผมก็บอกว่าน่าจะเป็นตู้นะ
นะฮะเหมือนกันบางคนก็เรียกนับดอกหรือนับตู้ก็เหมือนกันฮะ
อ่า เหมือนกันเนาะ <laughs> อ๋อตู้สี่ใบกลางแหลมสี่ใบเบสสี่ใบนะครับ
ก็ตู้4ใบไงกลางแหลม 4ใบเบส 4 ใบก็เขาเรียกว่า 4x4
4x4แล้วกันนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวดูการต่อด้านหลังนิดนึงนะครับคุณ
เดี๋ยวผม
มาดูให้ดูว่า คือถ้าเราจะเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะสามทางเป็นสองทาง
ใช่
ก็คือต่อยังไงครับเดี๋ยวนี่ให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ
นี่ครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่ง cross นะครับเบสกลางแหลมนะครับ
อืม ครับผม
อันนี้เอาหนึ่งก็ฝั่งภาครวม
ครับ
ฮะก็คือแท่นที่จะขับกลางแหลมนะฮะ
ก็ลงมานี่นะครับ
เนี่ยฮะ นะแท่นนี้
แค่นี้นะครับ
ก็ยิงเข้านี่เลยลายเอานี่เลยเอาหนึ่งนี่เลยก็จะขับกลางแหลม
อ๋อ อ๋อครับ
หรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งก็ได้ครับ อีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
ก็คือมาต่อตรงนี้เลยนะครับเอา
อย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
ครับ
คือพูดง่ายๆเรา
ก็คือถ้าต่ออย่างเนี้ยข้างหนึ่งจะเป็นกลางข้างหนึ่งจะเป็นแหลม
อืม
ครับแต่ผมเลือกอย่างนี้ต่ออย่างนี้
อ๋อครับผม
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือการต่อนะครับผมอันนี้คือการต่อด้านหลังนะครับ
ครับ แล้วอันนี้ คือก็ลายเข้า จากสัญญาณโทรศัพท์
อืม ครับผม
หรือจะเป็น ถ้าจะเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะอะไรพวกนี้ครับ ก็ถ้าเป็นปีก็เสียบเข้าช่องซีดีเลย
อืม ช่องซีดีเลยนะ
ครับมีทั้งหัว RCA แจ็คไมค์อย่างเงี้ยเล่นได้เลือกได้
อ๋อครับผมอืม
ครับหรือเป็นมิกก็มาเสียบเนี่ยฮะช่องซีดีฮะ
ก็คือเสียบตรงนี้ได้เลยนะช่องซีดีนะครับ
ครับ ครับ
ช่องซีดีอันนี้ต่อเข้าโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะนี่ผ่านตรงเลยเนี่ยฮะสายสัญญาณโทรศัพท์ต่อเข้าตรงเลย
อ๋อเออ ครับผม
แล้วก็ เบสแท่นที่ขับเบสเนี่ยฮะโล มาต่อเข้านี่เลยแท่นข้างล่าง
ต่อ อ๋อครับผมอันนี้ก็คือต่อเข้าที่ขับเบสเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือสายต่อด้านหลังนะครับคือ
ใช่ครับ
ไม่เข้าใจยังไงก็ add ไลน์คุณปิงปิงนะครับแล้วก็สอบถามการต่อการอันนี้ได้เลยนะฮะปรึกษาได้เลย
ได้เลยครับได้เลยโทรมาได้เลยครับ
สมมติว่าเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะครับ
ครับหรือก็ทักข้อความมาได้ครับ
อืม
หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็คือโทรมาได้เลย
ครับผมเดี๋ยวเห็นข้างหน้าเดี๋ยวคุณปิงเป็นปิงไปดูนิดนึงก็คือ
โทรมาได้เลยครับ
มีการจัดส่งนะครับ
อ๋อตอนนี้
ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าส่ง
ส่ง
ส่งแบบ
ก็มีส่งไปอันนี้ก็เป็นปรีคอส3ทาง
ครับผมก็คือลูกค้าสามารถสั่งได้
ครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ
แล้วก็ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะปิงปิงก็คือโอนจริงส่งจริงนะ
ขอ ส่งจริงครับผมก็เนี่ยฮะสองท่าน
อ๋อครับผม
สองที่สองจังหวัด
ครับผมอันนี้ส่งไปจังหวัดไหนบ้างครับดูคร่าวๆไปครับ
อันนี้ไปพัทลุงนี่ลูกค้าเก่า
อ๋อครับก็คือลูกค้าเก่าก็คือซื้อขายกันประจำอยู่แล้วนะ
ครับ ครับผมก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วทั้งสองเจ้าเลย
อ๋อครับผม ครับผมอันนี้ก็คือการ
ส่วนเป็นตัวนี้ก็เป็น TD 1800
อืม
TD 1800ตัวนี้ก็ส่งกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์นะครับก็คือทั่วประเทศดีกว่าเนาะ
ครับก็ ใช่ฮะ
ก็คือเราติดต่อกันมาแล้วก็ ส่งกันได้ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวคุณปิงปิงโชว์เสียงสักหน่อยก็ได้นะครับ
ได้เลยครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะฟังเสียงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมฟังไกลๆแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวปรับเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่า ครับผมอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าใช้คอร์ส ไอปีสามทาง
ปีคอร์สครับ
ปีคอร์สสามทาง
ปีคอร์ส3ทางครับ
มาเล่นเป็นสองมา
เล่นมันเล่นเป็น2ทางครับ
อ๋อครับผมครับ
ครับ
สนใจยังไงก็ติดต่อคุณปิงปิงนะครับมีแทบทุกอย่างนะครับก็คือมีทั้งอะไรบ้างครับคุณปิงปิง
ครับ ก็มีหมดนะครับ power
เอ่อ
ปีคอร์ส EQ มีหมดนะครับ mix
อืมครับพูดถึงเครื่องปรุงต่างๆแล้วกันนะครับ
ครับตู้ ครับผมมีหมดนะฮะก็ทักเข้ามาคุยมาได้เลยครับ
อ๋อ ครับผมทางเพจด้วยนะครับมีเพจของปิงปิงซาวนะครับก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับคุณปิงปิง
ครับผม ครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณนะครับคุณปิงปิงวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับสวัสดีครับ